ครับสวัสดีครับพบปออีกแล้วนะครับ ในสวนเกษตรพอเพียงคือเก่าแล้วก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง ครับในช่วงนี้เฮากะ ในเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเฮากะ มีการผสมปุ๋ย กับผสมปุ๋ยของเกษตรนะครับแบบง่ายๆครับ ปุ๋ยเศษจากใบไม้ด้านนี้จะเป็นเศษใบไม้ และด้านนี้จะเป็นฝุ่นคอกครับบ้านเฮาเรียกฝุ่นคอกนะครับ เป็นฝุ่นครับแล้วก็เป็นพื้นดินครับแล้วก็เป็นดินผสมกันครับเดี๋ยวหันไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ด้านนี้จะเป็นฝุ่นเนาะครับ นี่ครับฝุ่นที่เราทำ ตอนนี้ใช้ไว้เลยนะพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้ยังช่วงผสมใหม่อยู่ ยังไม่ถึงในการใช้เวลาในการเพาะปลูกเนาะ แต่อีก ด้านนี้ก็จะเป็นเศษจากใบไม้พี่น้อง ครับนี่ครับด้านนี้จะเป็นเศษจากใบไม้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับนะครับโอเคครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็น เศษจากใบไม้ ใบไม้ ครับเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รองรับก็คือเคล็ดลับวิธีก็คือของเกษตรก็คือแบบว่าใน ของคุณจริงของเกษตรนะครับถ้าเฮามักไว้นานๆครับ นานๆนานๆครับ แล้วเฮาขยี้เบิ่งครับขยี้ดู ครับ นี่ครับ จะออกมาผสมผสานกันกับดินให้เป็นดินร่วนซุยถือว่าดินไม่แน่นครับ จะทำให้ดินเป็นชั้นเป็นชั้นแต่ไม่แน่น สิ่งที่สำคัญก็คือรากผักของเราครับ จะมีประสิทธิภาพในการกินหรือรับประทานจุลินทรีย์ ครับนี่แหละเคล็ดลับของเกษตร จากเศษจากใบไม้ครับ นี่ครับแต่ยังตอนนี้ พระท่านเดสำเร็จรูปแล้วครับเนาะก็อยู่ในส่วนแยกด้านนี้ก็จะเป็นฝุ่นด้านนี้ก็จะเป็นเศษจากใบไม้ครับและสองอันมาร่วมกันครับ ก็อยู่ประมาณสัก10 วันหรือ20 วัน ก็แล้วแต่ความพอใจของเราเนาะครับเอาก็สิมักไว้ไปมันเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกัน ครับแล้วมาคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้น้ำรดนะครับถ้าใช้น้ำรดแล้วก็ พอดีก็ ที่มีส่วนผสมครับ จากสิ่งหนึ่ง เศษปุ๋ยจากใบไม้กับฝุ่นครับ ครับจากเศษฝุ่นนี่ครับ กับเราลองมากบเข้ากันเนาะ ครับ นี่ครับพี่น้องสิว่าเป็นยังไง คือตัวนี้จะเฮ็ดให้ดินบ่แน่นบ่แกน ครับให้ดินเป็นสันครับเขาเรียกว่าช่องดินเป็นชั้นเนาะครับเวลาเขาปลูกผักลงไปดินจะบ่แน่นเวลาเขารดน้ำครับก็มันจะติดอยู่กับ ตัวเสียผักครับไปเป็นเสียเป็นเสียใบใหม่ ครับเวลานั้นมันก็ อะไรล่ะรากก็จะได้เลื้อยครับเลื้อยสะดวกในการรับประทานอาหารของพืชหรือผัก ครับเห็นแล้วนะ ครับเอาไว้เท่านี้กันนะครับเล็กๆน้อยๆกับของชาวเกษตร อีสานบ้านเรา กับความคิดของ คิดเอาเองครับแต่จะได้ก็ขอขอบคุณ นะครับที่มาให้กำลังของเราปุ๋ยที่ร้านเศษได้ไหมครับปุ๋ยเศษทั้งคุณเนาะครับเนาะครับก็จะได้ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงทุกคน สู้ๆกันต่อไปครับเพื่อข้างหน้าเพื่อเขาเสียต่อไปข้างหน้าสิ่งใดที่ดี เขาเฮ็ด เขาถึงคนที่บ่เห็นแต่เขาก็ภูมิใจในโตเขา ครับแต่สิ่งที่สำคัญที่เกษตรบอกให้ย้ำนักย้ำหนานะครับเนาะบ่ต้องยับย่ำเจ้าของเองหรอกครับ เอาเสียงเจ้าของเป็นหลักครับ แต่เสียงบ่ดีก็ ครับสวัสดีครับพี่น้องพวกฝ่ายทุกผู้ทุกคน <laughs> ครับอันนี้เกษตรบ่เอาเกษตรเอาแบบง่ายๆครับสวัสดีครับผมเลยครับครับผม <laughs> ครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับ สาระดีๆเล็กๆน้อยๆในหัวในสวนที่เกษตรใส่อยู่เป็นประจำครับใส่อยู่ทุกปีใส่อยู่ตลอดครับก็คือ การจะได้ล่ะก็คือเฮาก็มีความสุขดีกับการเป็นเกษตรเนาะการเป็นเกษตรก็คือเป็นงานของเจ้าของเองครับเป็นกิจวัตรของเจ้ากิจการของตัวเองเฮาเฮ็ดเองสร้างเองครับเฮาบ่ต้องไปนั่นพูดกับผู้อื่นเพิ่นเนาะครับเพิ่นจะไปไหนก็เพิ่นไป ครับเฮาก็เอาอยู่นี่ครับในลุ่มหลองเฮาครับครับ ก็จะได้ก็สู้ๆกันต่อไปครับกับเกษตรบ่เพียงเรื่องเกษตรบ้านนาหรือว่าเกษตรสัมปปีทั่วอาทิตย์ทั่วแดน ครับก็จะได้ก็เอาความจริงใจฝากกันนะครับสู้ๆอยู่ดีมีแรงสู้ๆทุกคนครับผมปีใหม่ครับ